สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวเมษ คนมีคู่คู่กรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุยประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คนโสดสนิทไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปค่ะ การทำนายในครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะ เป็นการทำนายรวมค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ หยิบไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมจาก Oracle กันนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเดือนนี้เป็นเช่นไร เปิดไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ คือ Taurus Cultivate อื้อหือ ดาวประจำตัวของคุณตอนนี้นะคะ สถิตเป็นราชาโชคและประนะคะ ในเรือนของราศีพฤษภนี้ค่ะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะมีความสุขุมมากขึ้นนะคะ เมษแม่หมอต้องขออนุญาต เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเนาะ คือดาวแห่งความขยัน นักกีฬา ทหาร นักรบนะคะ เอ่อ ทีนี้เมื่อเราเข้าสู่บ้านของพฤษภเป็นคู่มิตรกับเราเนาะนะคะ ตำแหน่งของเขาเนี่ยนะคะ ก็เลยได้มาตรฐานประและราชาโชคนะ ก็คือว่าอาจจะซอฟลงอ่อนลงนะคะ แล้วก็กุมร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะคะ เจ้าเรือนสุภะแล้วก็วินาศด้วยพฤหัสคือดาวของความสุขุมใจดีใจเย็นนะคะ แล้วก็ใจกว้าง optimistic นะคะ ในขณะเดียวกันก็ยังมีดาวมฤตยูนะคะ ที่คอยกระตุ้นนะคะ ให้มันมีการผันผวนด้วยเนาะนะคะ ดาวมฤตยูก็กุมคู่กันในเรือนการเงิน เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นบุกเบิกในเรื่องของการหาเงินนะคะ ในเรื่องของการหาเงินหารายได้นะคะ เอ่อ เป็นรายได้ทางไกลเนาะ สุภาวินาศ รายได้ทางไกล รายได้ลับๆ ทำงานเบื้องหลัง ทำงานออนไลน์นะคะ เอ่อ ไพ่ใบต่อมาค่ะ Wise Leader you are a beacon for others นะคะ คุณเป็นคนที่เป็นผู้นำที่เฉลียวฉลาดนะคะ เอ่อ เมื่อดาวเรากุมคู่กับดาวพฤหัสบดีนะ ก็บอกเลยว่าคุณเนี่ย มักจะเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เข้มแข็งกว่าคนอื่นอีกนะนะคะ ถ้าตอนนี้ชาวเมษเนี่ยรู้สึกว่าอ่อนแรงนะคะ อ่อนแรงอ่อนกำลังลง หรือมันมีเหตุยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ก็ขอให้คุณรู้เอาไว้ว่า ณ ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเน่ะเป็นราชาโชคอยู่ ราชาโชคมันแปลว่าเป็นที่นิยมชมชอบเนาะ มีเสน่ห์นะคะ เออไม่ใช่ ไม่ ไม่ เออไม่ใช่เป็นที่นิยมชมชอบ หมายความว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะ ราชาโชคนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ไปที่ไหนใครก็รัก อ่า นะคะ ได้โชคมาอย่างพระราชาน่ะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ได้อะไรมาแบบง่ายๆ ฟลุกๆ เอ่อ ได้อะไรมาแบบที่อาจจะไม่ต้องลงแรงมาก อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ก็ได้มา อะไรประมาณนี้เนาะ หรือมีคนเอามาให้ อะไรประมาณนี้นะ เอ่อ Infinite Abundance ค่ะ Abundance is pouring into your life นะคะ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีและการเงินนะคะ กระดุมพระโคจรอยู่ในเรือนพันธุได้ตำแหน่งราชาโชค อ่ะ ราชาโชคอีกแล้ว และทำมุมโยกถึงดาวประจำตัวของคุณในเรือนการเงิน ปัตตานีคือลูกค้าค่ะ ปัตตานีคือคู่หุ้นส่วน ปัตตานีคือ partner คือเพศตรงข้าม เมื่ออยู่ในเรือนพันธุก็แปลว่าลาภอะเงินอะมาที่บ้านนะคะ ในสิ่งที่เราหาเนาะ เราอะหาเงินและเงินมาไหน เงินมาจากลูกค้าที่เอามาให้จาก เอามาให้ที่บ้าน อ่า ประมาณนี้นะ เพราะศุกร์เข้าบ้านนะคะ ศุกร์เข้าพันธุ กุมคู่กับดาวสหัชชะที่แปลเพื่อนสังคมนะคะ เพื่อนใหม่หรือการเดินทางระยะใกล้ รวมถึงดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยก็แปลว่าลูกบุตรบริวารลูกหลานหรือลูกน้องหรือการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกับสังคมนั่นเองนะคะ จะทำให้คุณเกิดโชคลาภและการเงิน ทีนี้เอ่อ abundance is pouring into your life ดาวพระศุกร์เนาะ ก็เป็นราชาโชคเห็นไหมคะ ก็แปลว่าเดือนนี้ก็เป็นราชาโชคตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ ทีนี้วันที่สองสิงหาคม ดาวศุกร์ยังคงจะเดินหน้านะคะ เข้าสู่เรือนปุตตะนะคะ เอ่อ เป็นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งคู่สมพลเนาะ ซึ่งในมุมของเดือนสิงหาคมค่ะ จะเป็นมุมที่ชาวเมษเนี่ยจะต้องเข้าใจทำความเข้าใจว่าดาวพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนเจ้าเรือนการงานของคุณในเรือนลาภะเนี่ยเล็งนะคะ รออยู่แล้วก็รอเล็งดาวศุกร์ที่เป็นคู่เสี้ยนศัตรู ทีนี้ถามว่า เอ่อในส่วนของลาภผลความสำเร็จของคุณเนี่ยเงินมันได้มาอะไรง่ายๆเนาะแต่พอสิงหาคมเนี่ยมันแปลว่าคุณอาจจะต้องใช้ความ เขาเรียกอะไร คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดือนที่ผ่านมาอ่านะคะ ทีนี้ดาวศุกร์เป็นดาวความรักด้วยแล้วก็เป็นดาวคู่ครองของคุณใช่ไหมเล็งกับดาวเสาร์เจ้าเรือนการงานในเรือนลาภะที่เดินตอนนี้เดินถอยหลัง มันแปลว่าคุณอ่ะอาจจะมีเสาแปลว่าเก่าใช่ไหมคะกรรมมาก็คือการกระทำปัตตานีคือคู่หุ้นส่วนคือแฟนเก่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อคือคลิปนี้เป็นคลิปของคนมีคู่เราจะบอกว่าแฟนเก่าก็ไม่ใช่ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณน่ะจะต้องแก้ไขในส่วนของการกระทำเก่าๆนะคะ ที่เคยเกิดขึ้น หรือการกระทำเก่าๆเนี่ยมันกลับมาย้อนส่งผลให้กับตัวของคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักในเดือนนี้นึกออกไหมคะนะคะ ทีนี้ไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยคือ Queen of Wands เห็นไหมคะ คือเราจะมีความสุขุมเราจะนั่งอยู่บนบัลลังก์อ่ะเห็นไหมคือไม้เท้าเนี่ยคือไพ่ของตัวแทนธาตุไฟ ซึ่งเมษเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟใช่ไหมคะ เออเป็นแม่ธาตุไฟด้วยเนาะ ทีนี้เป็นแปลว่าเราจะมีการใช้กลยุทธ์นะคะ อันนี้โดยพื้นฐานเมษก็จะเป็นนักวางแผนอยู่แล้วเนาะนะคะ เป็นนักวางแผนแล้วก็มีกลยุทธ์อยู่แล้ว มีชั้นมีเชิงอย่างนี้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตัวของคุณน่ะ เอออาจจะ เริ่มถอยหลัง คือไม่ใช่ไม่ไม่ไม่แปลว่าดาวถอยหลังนะหมายถึงว่าคุณอาจจะเริ่มที่จะกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวของคุณ นะคะ เอ่อกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวของคุณ และเอ่อเขาเรียกอะไร เหมือนเหมือนเหมือนอยู่นิ่งๆเซตตัวแล้วตั้งหลักอะนึกออกไหมคะอ่าทีนี้คู่ครองของคุณถ้าเราอ่านชิ่งที่สองนะคะเขาคือดาวศุกร์เนาะเขาจะไปอยู่เรือนลาภะที่แปลว่าการแสวงหา คือเรือนนอกบ้านคือ community คือสังคมการพบเจอเพื่อนฝูงอ่านะคะก็อาจจะทำให้คุณอะรู้สึกว่าเดือนนี้ดาวจะทำมุมฉากกันเนาะพอสองสิงหาปุ๊บดาวคู่ครองเนี่ยเข้าเรือนปุตตะการทำกิจกรรมสนุกสนานการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็จะอาจจะทำให้รู้สึกว่าความรักเนี่ยมันมีความพยายามมากหน่อยนะคะเออคืออาจจะแบบรู้สึกสุขๆทุกๆกับเพื่อนๆดาวศุกร์กับเสาร์เล็งกันน่ะนะคะทีนี้เราไปดูในเรื่องของความสัมพันธ์สี่ไม้เห็นไหมสองเหรียญเก้าดาบ Queen of of Swords มันเหมือนทำให้ตัวของคุณน่ะคุณอาจจะรู้สึกคิดมากไหมนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า ต้องคอยปรับจูนไหมคะเนาะอาจจะอาจจะรู้สึกแบบ เป็นห่วงหรือว่าคิดเป็นกังวลใจอ่ะเพราะว่าดาวประจำตัวเราเป็นประประมันแปลว่าเราทำเพื่อคนอื่นอ่ะคือเราจะ สมมติว่าดาวประจำตัวเราอยู่บ้านตัวเองใช่ไหม เป็นเกษตรแปลว่ามันคงแปลว่าเราจะคิดถึงตัวเราก่อนนะคะคนอื่นทีหลังอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นดาวประจำตัวเป็นประมันแปลว่าเราจะทำเพื่อผู้อื่นเราจะคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นก่อนทีนี้เราอยู่บ้านของดาวศุกร์ที่เป็นคู่ครองของคุณเนาะ คืออะไรคือบางทีคุณอาจจะมีการที่ว่าสำหรับคนที่แต่งงานกันนะอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินคือการเงินหาเงินเราอาจจะพยายามอันนี้คนที่แต่งงานกันนะเพราะว่ามันมีไพ่สี่ไม้นะคะคือความมั่นคงของความสัมพันธ์เรามองว่ามันดีแต่ในขณะเดียวกันมันเหมือนว่าตัวเราอาจจะต้องทำเพื่อคนอื่นนะเหมือนเราอาจจะทำเพื่อคนรักอย่างเงี้ยค่ะเออเราอาจจะหางงหาเงินมาแล้วเราก็ต้องไปใช้จ่ายในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วแล้วแล้วคนรักอยู่ไหนคนรักของเราอยู่นอกบ้าน <laughs> มันคือเรือนนอกบ้านนะคะเออมันเลยอาจจะทำให้คุณอะรู้สึกว่าเราต้องกลับมาคุยกันนะว่ามันควรจะเป็นมีอะไรที่มันเท่าๆกันไหมมันควรจะต้องแบบสมดุลไหมนะคะเรา เราหาเงินอยู่ฝ่ายเดียว <laughs> หรือคุณคุณอาจจะหาแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่า เหมือนเหมือนเราอาจจะแบบทำเพื่อคุณมากกว่าอะไรอย่างนี้ไหมนะคะบางคนอาจจะรู้สึกแบบนั้นได้นะคะ ควีนถือดาบแม่หมอขอเปิดขยายหน่อยนะคะควีนถือดาบมันเหมือนจะเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่อาจจะต้องแบบกลับมาพูดคุยกันในเรื่องเก่าๆที่เคยที่เคยทำร่วมกันเนาะประมาณนี้นะคะ พระเกตเนี่ยยังคงอยู่ในเรือนสิบนะคะเรือนการงานเล็งไปที่ดาวศุกร์ดาวพุธดาวหนึ่งนะคะดาวอาทิตย์ในเรือนพันธุอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในภารกิจเมษอาจจะต้องวุ่นวายไม่ใช่วุ่นวาย ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในเรื่องของการ จัดแจงบริหารจัดการเรื่องภายในบ้านนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแต่สำหรับคนที่แบบอ่าแล้วก็คนที่อยู่ด้วยกันนะคะเนาะ สองเหมือนคุณจะเป็นคนที่ <laughs> เป็นอารมณ์ประมาณว่ารับทุกอย่างรับจบที่ตัวฉันคนเดียวนะคะทีนี้ สำหรับคนที่เป็นแฟนกัน คือยังไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน เป็นคนคุย เป็นคนคุย เป็นแฟนอยู่คนละบ้าน มันก็จะกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะคะ จะยุ่งยุ่งวุ่นในเรื่องของครอบครัวตนเองนะจ๊ะ อ่าแม่หมอขอขยายหน่อยค่ะ ไพ่เก้าดาบคืออะไร คุณอาจจะคิดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของความรักเนี่ย มันเหมือนกับอาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เติมคุณไม่เต็มนะ แต่ว่าคุณอาจจะรักเขาอะนะคะ คุณอาจจะรักเขามาก สเตรนและความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่า คู่ที่คบกันคุยกันมานานเนี่ย มันยังอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มันมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ยังคงแบบจับมือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่เข้ามา บางคนเป็นเพื่อนกันนะ บางคนบางคนก็เป็นเพื่อนกันนะคะ บางคนเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ยังยังอยู่ตรงนี้แหละ ก็คุยกันปรึกษาหารือกันนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่า เนี่ยแปดถ้วย <laughs> มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะอยากเดินออกมา ถ้าเขาเคยทำอะไรทำให้คุณเจ็บหรือเสียใจหรืออาจจะมีบุคคลที่สาม คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยไม่โอเคนะคะ คุณอยากที่จะเดินออกมา แต่ณตอนนี้ด้วยคำที่ มันเหมือนกับคุณน่ะ เมษเนี่ยต้องบอกว่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ แต่แต่คุณค่อนข้างเข้มแข็งอ่ะเพื่อนๆ แล้วแล้วคุณก็มองคุณเลือกที่จะมองภาพใหญ่มากกว่าสำหรับคนที่แบบมีเรื่องมือที่สามแล้วก็แต่งงานและมีครอบครัวนะคะ คุณจะมองภาพกว้างๆภาพใหญ่มากกว่าเรื่องของหัวใจของตัวเองอ่ะ เออแต่ถามว่าแล้วคุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่มาดูแล take care คุณไหม ใครสักคนหนึ่งที่มารักคุณแล้วก็ support ความรู้สึกของคุณไหมใช่คุณต้องการ และเดือนนี้คุณอาจจะพูดก็ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับมือที่สามอะไรพวกนี้อาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องคุยนะคะ เพราะว่าปุตตะเนี่ยเป็นมหาจักรนะคะ ในเรือน ในเรือนพันธุ อืม สี่ แล้วก็เป็นดาวอริเข้าไปด้วยราสหชะอริอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ คือสำหรับใครเขาปุตตะแปลว่ากิ๊กเนาะ บางคนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับมือที่สามแล้วมีกิ๊ก คือ กิ๊กอาจจะมาหาที่บ้าน show up ขึ้นมาอยู่ดีๆแบบ unexpectedly อ่ะ แบบไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะต้องคุย อันนี้บางคู่บางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อ่า อืม ใช่ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูพลังงานในฝั่งของเขานะคะ King ถือถ้วย The World ค่ะ Queen ถือไม้ สิบถ้วย แล้วก็หนึ่งไม้นะคะ ในฝั่งของเขานะคะ เรามองว่าตัวของเขานะตอนนี้เขาก็ค่อนข้าง happy ขึ้นนะ ดาวเสาร์ถอยหลังของเขามันเป็นดาวพันธุเนาะ ก่อนหน้านี้อยู่เรือนปุตตะเป็นพินทุบาท แต่พอถอยไปว่าดาวจะหันหลังกลับมามองหนึ่งบ้านที่เขาเดินจากมาแปลว่าเขาจะหันหลังกลับไปเรือนที่สี่ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ตัวของเขาเนี่ยอาจจะมีความสุขกับครอบครัวมากขึ้น ครอบครัวของเขาเองนะคะ เนี่ยสี่ถ้วย คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ ญาติพี่น้องนะคะ สิบถ้วยเห็นไหม ทีเนี้ย ดาวพระเกตุก็สถิตอยู่ในเรือนสี่ของเขานะคะพออ่านชิ่งสองทีนี้ตัวของเขาเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นราชาโชคโอ้โหเห็นสนุกสนาน The World ค่ะร้องเล่นเต้นระบำนะคะออกสังคมมีความสุขสนุกสนานในเรื่องของการงานเดินทางนะคะหนึ่งไม้การทำงานใหม่ๆการจบสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่การการเดินทางไปต่างประเทศ The World นะคะไปเริ่มต้นงานต่างประเทศ Queen ถือไม้คือการมองไปข้างหน้า Queen ถือไม้คืออาจจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะเพราะว่าดาวประจำตัวเขาเป็นดาวศุกร์เป็นราชาโชคแปลว่าเป็นที่นิยมชมชอบนะคะในเรือนการงานของเขาอะค่ะอาชิงสองเนาะ ทีนี้ ตัวของเขาเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงที่ถามว่า happy ไหมเรามองว่าเขาก็ค่อนข้าง happy นะเพื่อนๆ happy กับตัวเอง happy กับครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีการกลับไปเจอครอบครัวนะคะญาติพี่น้องของตนเองด้วย King ถือถ้วยเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองเราเนี่ยรู้สึกยังไงในเรื่องของความรักเนี่ยดาวประจำตัวของคุณและเขาโยกช่วยกันนะคะในเดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจะมีการ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและตัวของเขาเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเขาก็ถ้าคู่ไหนนะคะที่แต่งงานกันและมีลูกมีมีลูกมีลูกมีเต้ามีลูกด้วยกันแล้วนะคะคือเขาก็จะทำทุกทางทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของเรา ในขณะเดียวกันตัวเขาก็ยังคงต้องไปโฟกัสกับครอบครัวของตนเองด้วยคุณพ่อคุณแม่นี่ค่ะญาติพี่น้องของเขานึกออกไหมคะประมาณนี้เนาะพอพระเกศเนี่ยกระตุ้นในเรือนพันธุนะคะพระเกศคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเกศคือเอ่อเข้าเรือนไหนจะทำให้เรื่องนั้นนะคะคือต้อง มันจะมีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่องนั้นเยอะๆเนาะประมาณนี้ทีนี้ควีนถือไม้บ่งบอกถึงนะตอนนี้เขาก็ค่อนข้าง stable นะค่อนข้างนิ่งนะคะทีนี้พอวันที่สองสิงหาดาวเขาเข้าเรือนห้าเนาะปุตตะชิ่งสองคือเรือนลาภะแสดงว่าเขาน่าจะไปโฟกัสกับเรื่องของการทำอะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะลาภะคือ community คือสังคมภายนอกคือเพื่อนฝูงนะคะ อืมประมาณนี้แหละเรามองว่านะ ถ้าคุณเป็นคนคุยเราก็บอกว่าตัวของเขาค่อนข้างโดดเด่นมีความสุข happy นะคะและตัวของเขาก็อยากที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นเรารู้สึกว่าเขามีอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นพอไพ่ถ้วยขึ้นสองใบไพ่ The World คืออิสระไพ่ The World คือความสุขนะคะไพ่ Queen of Wands คือการมีความมีการงานที่มั่นคงอาจจะเป็นงานใหม่แหละแต่ว่ามันก็ต้องใช้ passion เนาะเพราะเป็นไม้เท้าเห็นไหมคะธาตุไฟก็ต้องใช้ก็ต้องใช้ passion แต่ตัวของเขานั้นตอนนี้มีพระราหูนะคะชิ้นที่สองเราอ่านพระราหูอยู่ในเรือนหกของเขาเป็นราหูขันธพลมันแปลว่าตัวเขาเนี่ยก็จะมีแรงขับเคลื่อนที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ทีนี้เราไปดูกันในฝั่งของคุณล่ะคะคุณรู้สึกอย่างไร สิบดาบ The Magician King ถือถ้วย หนึ่งดาบ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ เอ่อ ในฝั่งของคุณนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะเคยเจ็บมาเยอะเนาะนะคะ คุณอาจจะเคยถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลังมานะคะ ณ ตอนนี้เป็นช่วงที่คุณน่ะเริ่มที่จะ settle แล้ว คุณเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะคะ คุณอยากมีความรักดีๆนะคะ คุณแบบหนึ่งดาบเนี่ย คือคุณอยากจะตัดปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่โห คือแบบ คุณจะทำทุกๆทางเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขสำหรับคนที่แต่งงานกัน สำหรับคนที่เป็นแฟนกัน คุณก็จะทำทุกทางเพื่อที่จะสร้างครอบครัวให้มั่นคง คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณอยากมีคนที่รักกันปรองดองกันเพื่อนๆนะคะ เนี่ย แม้ว่าในใจลึกๆคุณจะรู้สึกไม่มั่นใจ แม้ว่าในใจลึกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณรักเขามากเลยนะคะ แต่มันเหมือนกับคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำอยู่ฝ่ายเดียวไหม ไพ่หกเหรียญนะคะ มันเหมือนกับแบบคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำอยู่ฝ่ายเดียวไหมนะคะ เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลเขาดูแล take care เขาอยู่ฝ่ายเดียวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าคุณเต็มใจไหม ถ้ามันเป็นการทำให้ครอบครัวมีความสุข ถ้ามันเป็นการที่ทำให้ เอ่อเขาเรียกเหมือนสมาชิกนะคะ คนในครอบครัว happy คุณก็พร้อมที่จะทำ เอ่อ บางคนนะคะ บางคน บางคนเนี่ย ถ้าเป็นแฟนกันหรือเป็นคนคุยเนาะ ยังไม่ได้เป็นครอบครัวแต่งงานกัน คุณก็จะทำทุกทางเพื่อให้เขามีความสุขอะ อืม เพราะอะไรคุณก็คุณก็มีความสุขอะ คุณมีความสุขที่เห็นเขามีความสุขนึกออกไหมคะ ประมาณนี้ คุณมีความสุขที่คุณได้ดูแลคนที่คุณรักนะคะ พื้นฐานคุณเมษเนี่ยนะคะ ชาวเมษของเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจนะคะ เวลาที่รักใครเนี่ย คือคุณจะค่อนข้างทุ่มเทอะ แต่ถามว่าเจ้าชู้ไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีความเจ้าชู้อยู่นะ กุ้มกลิ่มอยู่เหมือนกันนะนะคะ <laughs> จริงไม่จริงพิมพ์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ สรุป พอแม่บอกไม่เจ้าชู้เลยแม่หมอ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นดวงส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าโดยพื้นฐานนะคะ เมษเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้าง เอ่อ มีความเป็นผู้นำเนาะ แล้วก็เวลารักใครนี่โอ้รักพวกพ้องนะคะ รักพวกพ้องเพื่อนฝูงอ่ะ ก็คือเต็มที่นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันว่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรคะ ควีนถือถ้วย คิงถือถ้วย ห้าเหรียญหนึ่งไม้ เหมือนตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็ อืมเขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินเยอะเนาะช่วงนี้นะคะ น่าจะแบบ ดาวการเงินเขามันเข้ามรณะอยู่นะคะ แต่เป็นราชาโชคก็แปลว่า เหมือนช่วงแรกต้องทำไปก่อนนะเสียสละไปก่อนนะแล้วก็ตอนหลังก็ได้กลับมาเนาะนะคะ ได้มาแบบฟลุกๆง่ายๆ ไม่ใช่ฟลุกหรอกได้มาแบบง่ายๆนะราชาโชคนะคะ เออตอนแรกก็อาจจะแบบมีบ้างไม่มีบ้างเนาะห้าเหรียญเนี่ยคือค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอ่ะอาจจะค่อนข้างเหนื่อยอ่ะในการแข่งขันนะคะ อีกอย่างอังคารเข้ามรณะแปลว่าช่วงนี้อยากจะจะอยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยอังคารคือความขยัน คือดาวที่แปลว่า active เนาะ action เมื่อเข้าสู่เรือนมรณะแปลว่าจะไม่ค่อยขยันน่ะ แต่มันต้องฝืนทำอ่ะนึกออกไหมคะ เพื่ออะไรเพื่อเงิน เงินช่วงนี้หมุนเงินอยู่นะ <laughs> เนี่ยบางคู่หมุนเงินนะถ้าแบบอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแฟนกันอ่ะคือช่วงนี้เขาอ่ะก็แบบมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวตัวเอง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะเอาไปปิดหนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ ทีเนี้ยมันเลยทำให้ตัวของเขาช่วงนี้อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองเนาะไพ่คิงถือถ้วยแล้วก็ไพ่ควีนถือถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่คู่ธาตุน้ำบ่งบอกว่าตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยรู้สึกดีนะคะเออเขารู้สึกดีเขาคิดถึงคุณ เออเขาถ้าไม่ว่าจะคุยหรือไม่คุยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวเมษเนี่ย ถ้าไม่ค่อยได้คุยตัวเขาก็คิดถึงคุณนะเขาอาจจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเขาแต่เขาก็ยังคงคิดถึงคุณเสมอนึกถึงคุณเสมอนะคะแต่ช่วงนี้ต้องลุยงานหน่อยนะคะก็จะยุ่งๆวุ่นๆหน่อยเห็นไหมคะอยากคุยด้วย ก็คือแบบจะพยายามหาเวลามาคุยด้วยว้าวสองถ้วยเห็นไหมไพ่ดีนะอืมนะคะ ก็จะหาเวลามาคุยด้วยนะอยากเจอแหละนะคะก็พยายามปลีกตัวมาเจออะไรอย่างนี้ค่ะจะพยายามทำทุกทางเพื่อที่จะได้เจอนะคะแต่ก็จะพยายามคุยด้วยด้วยนะแปดไม้นะคะเพราะอะไรเพราะเขารักคุณนะสองถ้วยเห็นไหม นะคะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าพลังงานเอาคำจะเป็นเช่นไร วันที่เก้าอ่าวันที่สิบสามสิงหาพระเกศจะยกเข้าสู่เรือนสุภะนะคะของคุณเนาะ เอ่อทีนี้พอสิบเจ็ดสิงหานะคะอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะร่วมกับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิเนาะนะคะเล็งไปที่ดาวพระเสาร์สิบเจ็ดสิงหาคม ปุตตะจะเข้มแข็งแล้วเนาะปุตตะเข้มแข็งคือเรื่องของการทำกิจกรรมสนุกสนานนะคะแล้วก็เรื่องของความรักด้วยอู้เด็กถือถ้วยมาเลยนะคะ อืมเนี่ยแต่แบบอาจจะต้องผ่านการแก้ปัญหาเก่าๆก่อนเนาะ The Tower Six of Pentacles อ๋อ The Emperor ไพ่ประจำตัวมาแล้ว นะคะก็บ่งบอกถึง พอประมาณกลางเดือนเมื่อดาวปุตตะเป็นเกษตรเนาะก็จะไปร่วมกับดาวปัตตนิใช่ไหมคะ แล้วก็เล็งไปที่ดาวพระเสาร์เรามองว่า ความรัก ความรักจะดีขึ้น ในเงื่อนไขของการแก้ไขปัญหาสิ่งเก่าๆในเงื่อนไขของการเสียสละบางสิ่งบางอย่างในความเป็นผู้นำของคุณนะคะ Emperor ในเงื่อนไขของการสาม หก เก้าในเงื่อนไขของการ ปรับ นะคะปรับบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ถูกใจน่ะ Tower ดาวมฤตยูเนี่ยคือสิ่งที่แปรปรวนและคาดไม่ถึงนะคะแล้วก็ Ten of Swords หรือความเสียอกเสียใจแปลว่าเราอาจจะต้อง The Star สามถ้วย ถ้าใครที่มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ บุคคลที่สามเดือนนี้มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เคลียร์ออกไปเนาะนะคะอ่าเคลียร์ปัญหาเก่าๆอ่าสามถ้วยสองสามคนน่ะ นะคะสิบดาบมันอาจจะต้องเจ็บหรืออาจจะต้องเลือกอันนี้บางคู่บางคนนะคะที่มีเรื่อง มือที่สามเนี่ย นะคะ อ่ามันอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องแบบอ่ะอาจจะต้องเสียใจต้องมีใครสักคนหนึ่งเจ็บแต่มันเจ็บแล้วมันก็ เจ็บแต่จบอะเพื่อนๆจบแล้วเริ่มต้นใหม่นึกออกไหมนะคะเจ็บแต่จบจบแล้วเริ่มต้นใหม่ Six of Pentacles อะมันเหมือนแบบเราอาจจะต้องเสียสละอะไรประมาณนี้ Six of Cups บางคนถ้าไม่ได้มีเรื่องมือที่สามนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเรามองว่ามันจะเป็นจุดที่ ถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่า แต่ว่าเราอาจจะต้องเป็นฝ่าย เสียสละสักนิดนึงอะนึกออกไหมคะเพราะว่า ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เรียงกันคือคู่เสี้ยนศัตรูในเรื่องของความรักที่เกิดจากการกระทำเก่าๆมันอาจจะวนเวียนกลับมาเพื่อให้เราได้แก้ไขไงเพื่อนๆเพราะว่าเสาร์คือเจ้าเรือนกรรมะถอยหลังคือกรรมะเก่าๆนะคะคือกรรมเก่าๆกรรมะคือการกระทำการกระทำเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ Six of Cups เนาะซึ่งแม่หมอมองว่าเนี่ยลองดูนะคะแต่เราเรามองว่าถ้าได้มีการแก้ไขได้มีการพูดคุยกันนะคะแบบแผลเก่าๆสิบดาบเนี่ยนะคะ Six of Cups เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเพื่อนๆเห็นไหมคะสิบหกถ้วยแล้วก็สิบเหรียญ หกถ้วยคือ ถ้าเรามองในแง่ดีนะสมมติเมษเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้แก้ไขที่เรารู้สึกว่ามันผ่านมาแล้ว แต่พอดาวย้อนกลับมาให้เราได้แก้ไขเราลองแก้ไขมัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยสิบเหรียญนะคะเพราะการเงินเองอะไรเองเนี่ยเรามองว่ามันดีนะคะสำหรับคนที่แบบอ่ะมีลูกมีหลานลูกหลานอาจจะนำเงินมาให้ได้นะ นะคะลูกหลานอาจจะมาช่วยอาจจะนำเงินมาให้ได้ช่วงประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ คือมันเหมือนอาจจะแบบ อันนี้หมอขออนุญาตอ่านอ่านอ่านตรงๆนะคะ <laughs> คือ สามหกเก้าพอกลางเดือนที่ดาวอาทิตย์ย้ายดาวปุตตะย้ายมันจะฉากกับดาวประจำตัวเราอะเราจะรู้สึกว่าเรา เราจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจเราอะนึกออกไหมคะเออสิบสิบดาบเนี่ย แต่แต่ไพ่หกเหรียญคือไพ่ของการ ให้และรับไม่เท่ากันเพื่อที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์อะมันไปต่อได้เพื่อนๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออความรักมันแบบ ความรักครั้งนี้คือฉันจะไม่ยอมให้หลุดมือไปฉันรักคุณเธอรักเขาคุณรักเขาอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะคุณรักเขาคุณจะไม่ยอมให้ความรักครั้งนี้มันหายไปคุณอาจจะต้องเสียสละ บางสิ่งบางอย่างนะคะ คืออาจจะไม่ถูกใจเราอะ หรือการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของคุณมันอาจจะไม่ถูกใจคุณอะแต่คุณอาจจะต้อง เสียสละให้เขาสักนิดนึงเลยประมาณนี้แม่หมอมองแบบนี้นะคะ ทีเนี้ย เอ่อ อืมคือถ้า <laughs> เพราะว่าถ้าแบบอ่ะสามถ้วยอย่างเงี้ยปุตตะยังแปลว่ากิ๊กเนาะเพราะกิ๊กจะเป็นเกษตรอะร่วมกับปัตตานีที่แปลว่าคู่ครองและโดนเสาเล็งเพื่อนๆมันจะมีความร้อนอยู่ตรงนี้เราต้องพยายามคลายพลังงานความร้อนออกไปเนาะประมาณนี้นะคะ เอ่อทีนี้พอวันที่ยี่ ยี่สิบหกสิงหาคมดาวประจำตัวคุณจะเดินหน้าแล้วทีเนี้ยเข้าสู่เรือนสหัสชะจากที่หาหาเงินอยู่เนาะเนี้ยจะเดินทางแล้ว นะคะจะไปเจอเพื่อนแล้วไปเจอสังคมแล้วนะคะไม่มีตำแหน่งเนาะแต่มีดาวพระเกตนะคะที่รอเล็งอยู่ที่เรือนสุภาพแปลว่าอาจจะเดินทางนอกบ้านบ่อยขึ้นนะคะสำหรับเมษอาจจะไปเจอเพื่อนฝูงสังคมได้ช่วงนี้อาจจะ ต้นเดือนถึงยี่สิบหกสิงหาหาเงินนะคะอ่าพอหลังจากนั้นก็คือเดินทางแล้วนะคะหาเพื่อนพบเจอเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นนะคะ เอ่อ หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งดาวศุกร์ดาวคู่ครองคุณจะเดินหน้า เข้าเรือนอริ อ่ะพอฟังแล้วเรือนอริแต่อย่าเพิ่งตกใจไปเพราะว่าเรือนอริตรงเนี้ยนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาดาวคู่เนี่ยจะได้ตำแหน่งอุดมปัสสาวะเกณฑ์จรนะคะ เอ่อมันก็แปลว่าในตำแหน่งนี้เขาเป็นนิดเนาะเป็นนิดนั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะจึงจังหวะสามหกเก้า มันยังเป็นจังหวะที่เอ่อตัวเขาจะ เริ่มอ่อนกำลังลงเริ่มอ่อนกำลังคือเขาจะยอมให้เราเนาะเขาจะเวลาดาวได้มาตรฐานน้อยนิดเนี่ยก็คือเขาจะอ่อนกำลังแต่ข้อดีคือเขาจะอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนเขาจะยอมให้เราอ่ะเขาจะยอมให้เรานึกออกไหมคะ <laughs> แปลว่า ถ้าอ่านที่สองคือเขาเข้าเรือนวินาศของเขาเอง นะคะนั่นก็แปลว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีการเดินทางอาจจะมีการเดินทางไปพักผ่อนพักผ่อนนะคะไปพักผ่อนร่วมกันเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้นะคะเนาะร่วมกับครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้นะ นะคะอืม ประมาณนี้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สามถ้วยเนาะนี่ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความไม่ดีจากใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยค่ะ รายละเอียดช่อง description ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีโปรโมชั่นประจำเดือนด้วย ทีนี้แม่หมอขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของดาวที่ถอยหลังอีกดวงหนึ่งให้ก่อนที่จะจากกัน คือในช่วง ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่เนาะ จะเดินถอยหลังอีกค่ะเพื่อนๆ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วันนะคะ จนถึงปีใหม่ แปด มกราคม จำง่ายๆเลยค่ะ สิ้นเดือนสิงหาคมถึงปีใหม่นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยจะเดินถอยหลัง พฤหัสของคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ แล้วก็วินาศ ณ ตอนนี้ดาวพฤหัสของคุณอยู่เรือนสองใช่ไหมคะ เรือนการเงิน แปลว่าจะหันหลังกลับมามองเรือนหนึ่ง คือเรือนตัวเอง ตนุนะคะ เรามองว่าในจุดตรงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆ หรือคุณอาจจะมีการหันกลับไปศึกษาศาสตร์เก่าๆ สุภาพคือการเรียนต่อใช่ไหม คุณอาจจะมีการหันกลับไปศึกษาศาสตร์เก่าๆ เพื่อที่จะทำเงิน นึกออกไหมคะ อ่า สอง คุณอาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ และอาจจะเป็นเหมือน business trip ไปแล้วก็อาจจะไปดูอะไรเพื่อที่จะต่อยอดเรื่องของเงิน อืม เรื่องของการหาเงินการสร้างรายได้การทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ พระราหูยังคงอยู่ในเรือน สิบสอง ของคุณนะคะ เจ้าเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นเมษเนี่ยบางครั้งบางคราวอาจจะต้องออกเดินทางนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับออนไลน์ไกลๆต่างประเทศเนี่ย จะถูกโฉลก เมษจะอาจจะต้องเดินทางบ่อยๆ จะถูกโฉลกนะคะ เพื่อนๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ โดยรวมพฤหัสถอยหลังก็ยังสำหรับแม่หมอมองว่ายังโอเคอยู่นะคะสำหรับเมษนะ เพราะว่าเป็น เพราะว่าเป็นเรือนที่ดีเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ